ถ่ายให้ดู ร้านคุณป้า หอม พริกแห้ง มะขามเปียก กระเทียม น้ำปลาร้าขายผักปรุงรสต่างๆ ในบ้านไม่ถ่ายให้ดูหรอกมันรก แล้วก็ผักสดต่างๆ จะหมดไหมเนี่ยก้อย แต่ก็หมดแหละวันเนี้ยคนเยอะ สิบสี่วันกักตัวคนเยอะหมดอยู่แล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้ ก็มีคำสั่ง จังหวัด นะคะ พนมสารคาม ตลาดท่าเกวียน มีคนติดโควิดเยอะ เขาก็สั่งให้ล็อกดาวน์ตลาดปิดตลาด เป็นเวลาสิบสี่วัน เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้วันนี้ขาย วันสุดท้ายก็เลย ถ่าย มาให้คุณผู้ชมได้ชมดู บรรยากาศ คนก็ซื้อของกันตุน นะคะคุณผู้ชม ป้าก็เหนื่อย ไม่รู้จะ ไปทำมาหากินอะไร คลิปก็ไปถ่ายไม่ได้ มาขายของตลาดก็ปิด จะทำอะไรเป็นโจรดีไหม เหนื่อยแล้วเนี่ย สิบสี่วัน แย่ เขาปิดสิบสี่วัน แต่ค่าเช่าป้าก็ต้องจ่ายทุกวัน เช่าร้านต้องจ่ายทุกวันทุกวัน เออ วันหนึ่งก็เป็นพันนะค่าเช่าที่อ่ะ สิบสี่วันก็เท่าไหร่หมื่นสี่ รายได้ไม่มีกินก็ต้องกิน นะ ปิด ปิดทั้งตลาดเช้าตลาดเย็น มีกี่ตลาดสามตลาดปิดหมด อืม คนเยอะ คนมาซื้อของ กักตุนกัน ขายแกง โอ้ผักปังยอดงาม ข้าวถุง ปอกแตงโมได้กินแตงโมหอมหอม เดินมาเปล่าๆเนี่ยตั้งไม่ได้ติดตัวมาเนี่ย จุดแรกตลาดมีแค่นี้แหละตลาดเย็นที่ป้าขายของอ่ะ พอได้ขายของเลี้ยงชีพ แต่ว่าเขาก็ จ้า <laughs> ตลาดจะปิดแล้ว เออ คนมาตุนข้าวคุณของ
เฮ้ย ขายปลาเสร็จแล้วมึงพาไปอัดฉีดเลยเด้อ
ป้าก็จะมาซื้อของ พาคุณผู้ชมเดินดูก่อนเดี๋ยวก็เดินกลับมาซื้อของ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ สิบสี่วัน เดี๋ยวจะได้กินแกบซะ นี่แหละบรรยากาศ ซื้อขายตลาดเย็น โอ้โหขายดีเลย ปิดตลาดตั้งสิบสี่วันไม่รู้จะไปทำอะไรคุณผู้ชมเว้ย เออทำใจ ไปเที่ยวก็ไม่ได้ขายของก็ไม่ได้ ฉะเชิงเทรา ระบาดหนัก ไปแล้วจ้ะขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะ